อะไรเพื่อนเมื่อกี้
เขาทำงานเขาทำการเนี่ยอย่ากูได้เพื่อนนะ
โอ้ไม่ได้เจอมันนะ
ครับ
เออไปได้เจอมันว่าเนาะ
ไอเด่นมาตาปัดเลยไง เออไม่ตาอ้วนเลยไอ้แน่ เด่นจะตายเดี๋ยวตัวกูนี่เด่นเด่น เด่นเอาได้เอ็มารอ
ครับ
เด่นอย่าแม่ไปมันเลยเออเด่นไปมันจะ
ไม่เจอรู้เรื่องได้ไงวะ
โอ้ยใจเย็น
ไอเด่น
โอ้ย
ใจเย็น เฮ้ย
โอ้
ไอ้ได้ก็รู้กระสุนหมดพอดีเหมือนกัน
ตอนยิงดัง
ไอ้เรื่องดิ22ไอ้สัตว์โดนนัดเดียวคือล่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจักแม็กเกือบตายไป
มึงนอนยิงเลยมึงอะ
ลูกรุ่นกูมดนะเกือบตายไป
ลูกซุ่นนะมด
กระสุน
ลูกซุ่นโอ้โห
ลูกตุ้นลูกซุนกูหมดหน้า
มีการตัดคำออกด้วยสุดยอดเลยภาษาใต้นี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดฟังเข้าใจง่ายลูกซุ่น
เฮ้ย
ผมก็ใจยาวบางทีก็พูดเร็วเกินไปอ่ะคือคำก็รัดรวบมาแล้วแล้วก็พูดเร็วอีกอะไรเงี้ยนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนดังไอ้แรก
คนดัง
แต่
เออมึงแหละคนมึงยิง
เฮ้ยไอ้แม็กเกซี่เคด้วย
มึงแล่ดูดิมึงแล่ดูดิคนดังนี่
เฮ้ยเอาปิยาเฮ้ย
พี่ย่าเองพี่ย่าเลยนะ
เฮ้ย ใจตัวจริงปะเนี่ยเฮ้ยก็จริงๆมายังแม่มากับพี่แบ๊กไป
ไอ้ย่าพี่ย่า
พี่ย่าพี่ย่าเลยพี่
เนี่ย
เออ
เฮ้ย
ย่าพี่ย่า
พี่ย่าพี่แบ๊กอ่ะ
กูแค่ก่อนยันแม่
พี่ย่ากับพี่แบ๊กอ่ะยัดแม่
เฮ้ยมันจ่ายด้วย
โอ้ยก็โอ้ยพี่ย่าครับพี่ย่าโอ้พี่
ไม่กลัวแหละทำไม
เฮ้ยกว่าขอแต่ไอ้กูแป๊กกว่ามึงจริง
ย่าตายแล้วครับ
กูว่าแล้วทำไมชื่อคุ้นๆเมื่อกี้
พี่ย่าครับ ผมมากับพี่ย่าครับพี่ย่ากับพี่แบ๊กครับ
เฮ้ยแต่ครับพี่
ครับประมาณ อะไรวะเนี่ยมึงหัวเราะตั้งแต่จะไม่อะไรเลยเนี่ยไอ้หนุ่มอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะซุมเจอ
ไม่ใช่ ขนาดนั้นเลยเหรอ
คนดังหรืออะไรยังไงบอกพี่ติ
พี่วินตัวจริงบ่นี่
แต่ไม่
ตัวปลอมครับกรีดเลย
พี่วินโลเกตตัวจริงหรือเปล่าครับ
ตัวปลอมครับตัวปลอมผมปลอมชื่อเข้ามาครับ
เอ้ย ไอ้เหี้ยตัวจริง
เอ้าแล้วมึงจะถามทำไมเนี่ย
กูว่ากันแหละ นี่มันมาแล้วนี่แบ็คโอ้โหยิงไม่โดนป่ะ แม่งเอ้ยกูครบยังไงของกูโอ้ยเหี้ยไข่กบหรือไงวะน่ะ เอ้ยแบ็คเยอะชิบหายเจ็บเจ็บเจ็บสวยแบ็ค
ไปวางช่วยพี่แบ็คหน่อย อุ้ย
เอ้ยถ้าพี่แบ็คต้องพี่วินเลย
พี่วิน
ไปอยู่ข้างในอยู่ข้างในพี่อยู่ข้างใน
ไม่ทันแล้วพี่กาย
โอ้
ผมโดนมันลุม
มาดิครับมาดิครับโคโน่ปะทะโคโน่ครับเขียดปะทะเขียดไอ้เหี้ยอ้อ
พี่วินยิงมัน
<laughs>
แม่งเอ้ย
ยิงเหี้ยอะไรตายละ
เออ พี่วินนี่อะไรตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ครับ
ตะกี้กูยังวันอะ
ใจเย็นดิเพิ่งวันดิ ปักธงโซดิ
นี่กูจำเขาได้เลยพี่วินเขาชอบเล่นตัวผู้หญิง
เพื่อ
ปักธงโซเด็กไหม
ดูทุกคลิปเลยแล้วก็เล่นทุกคลิป
มึงโง่
ปักอยู่
ธงบ้านมึงกับแปลงร่างมันบูบอลไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้าผมว่ามัน
ปืนแล้วแม่งเสียเปรียบเว้ย
พี่แบ็ค ออกจากพระยังอ่ะ
เออแบ๊กมึงออกจากพระหรือยัง
อ้าว นี่ไม่อยากมีเรื่อง
เขา stream อยู่เปล่าวะ
สายเข้านะ
ได้เดี๋ยวพี่รับสายเอง เหี้ยแม่งกูโดนไปเจอเหี้ยข้างในโกดังอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงรับ นี่ไงรับไส้
รับสายแล้วเรียบร้อย <laughs> เข้าไปเลยก็ได้แบ็คเพื่อนบุกอยู่เฮ้ยทำไมขนตูดมันโผล่มาแล้วมันขึ้นบนหลังอย่างนั้นวะแบ็คสีทองอะ
ไอ้เหี้ยเหรอพี่ไม่ใช่
เฮ้ย
ตัวเอง เฮ้ยเหี้ยตรงไหนเฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้ยังไม่ตายอีกเหรอตัวนี้ผิวมากแบ็คพี่โดนมันอ่ะมันแอบจัดเลยตัวเนี้ยเฮ้ยเพื่อนดันมาได้นะสองตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ปะ
แล้วผมครบเหมือนกันครับประตู
น่าจะนะ น่าจะใช่นะ เพราะยังไงมันต้องออกมาแหละแต่มันจะสู้ได้ไหมแค่นั้นแหละมาแล้วแบ็คมาแล้ว
กูเว
ได้ตัวนี้ได้เจ็บ เพื่อนมาแล้ว กระนำเข้าไปแบ็คโอ้โห
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อนยิงเพื่อนยิง ยิงทุกตัวให้ล้มเพื่อนเอาให้ล้มเพื่อน ไม่น่าไหวว่ะเพื่อนอยู่นอกวงด้วยยิงไม่ได้ด้วยมันหลบเสาใหญ่เลยปั๊มยาเต็มแล้วด้วย มึงยิงอะไรเหรอเพื่อน เสานะเพื่อนอะ หาขวาเพื่อนมันห้าวเพื่อนมันห้าวซ้ำ เอ้ยตายสองป่ะตายสอง ไอ้เหี้ยเสาก็เล็ก ไอ้เหี้ย ได้เฉยอ่ะเอาว่ะ
นึกว่าเสาโอ้ยเหี้ยเสาเล็กแค่นั้นนะ
เยี่ยมเลยต้องกดเยี่ยมเลยเพื่อนแล้วเหี้ย นี่เหี้ย
เหี้ยเพื่อนโคตรเก่งเลยเมื่อกี้
เอาเรื่องจัดไอ้เหี้ยเสาเล็กกว่า
ไอ้พวกนั้นมันห้าวไงถ้ามันแบบว่าอยู่เฉยๆมันก็ชนะอยู่เมื่อกี้
มันมีตัวห้าวตัวหนึ่งไงแบบเอ้ยตัวท้ายพี่จัดเองน้องอะไรเงี้ยเรียบร้อยโดนเพื่อนกูจัดการไป
เรียบร้อยไอ้นั่นบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องไปยิงมาชุบกูก่อนกูจะไปยิงมันอะไรเงี้ย
เถียงกันอยู่สักพักเรียบร้อยกระสุนเข้าหัว
เข้าหัว เอาตัวไม่รอด
กระสุนเข้าหัวเอาตัวไม่รอดมีผัวเท่าเสา บ้านเอาตัวไม่รอด
ต้องอะไรอะไรพี่ต้องการสื่ออะไรเนี่ย
มีผัวเท่าเสาบ้านเอาตัวไม่รอดไง
มีแต่หำเท่าเสาบ้านน่ะดิโทษที
สวัสดีครับพี่
ระเบิดครับที่รัก
อะไรคือระเบิดครับที่รักคืออะไร
เหี้ยกูเป็นที่รักมันตอนไหนวะ
เนี่ยมึงทำอ๋อมึงเอามันเอาระเบิดให้มึงเหรอ
เออ
เดี๋ยวนี้มีพงมีแฟนเนี่ยไม่บอกพี่นะ
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่งใจเกเรอะไรเหี้ยเด็กเนี่ย
อ๋อมันโดนระเบิดมาไม่มีขนนั่นน่ะอ๋อน็อกหนึ่ง
เด็กฟีฟายแม่งเริ่มใจเกเรพวกกูเลยเหี้ยอ้าวน็อกแล้ว
เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยระหว่างใจเกเรกับด่าพี่เจ้าไหนอะ
กูว่าใจเกเรดีกว่า
เออ ใช่ปะล่ะ
โอเคกว่าเยอะเฮ้ยโอ้โหโคตรไวไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย โหด
โคตรจัด
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ถึงเขาจะรู้จักเราเขาก็ตั้งใจเล่นนะชายหนุ่มพวกนี้ ใจเกเรอยู่พอสมควรนะเนี่ยตัวมาเนี่ยกล้ามโตขึ้นเลยนะใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็เต้นอยู่บ้านลง
ใช่
TikTok <laughs> อะไรอ่ะเปิดไมค์บนอะไรอ่ะเพื่อน
ยังไม่คาดเจรัก
เย้
ตาจ๋า
เพื่อนขอร้อง
เฮ้ยมากับเพื่อนวะมากับเพื่อนมา
ทำทรงเจลองขับรถตัวเองตายนรก
เฮ้ยเบายังวะพูดดังๆหน่อยดิ
อะไรวะ
อะไรอร่อยต่อยปะล่ะ
เย
ยาอ่อน้
ไปเล่นเอ็กช็อตมาไปเล่นช็อตมาเมื่อกี้คือแบบเป็นแต่คนช่วยกัน
เฮ้ยใจเย็น
แงะ
อะไรดีๆพูดดีไอ้เหี้ยกูไปเล่นเกมนี้
เป็นตัวกำระเบิดต้าเรียบร้อยเหี้ยเกือบ
กูว่ามันด่าเราแน่ๆเลยผมคิดว่าไง
ก็ลองดูดิ
กูคิดว่าน่าจะด่าอยู่นะแต่เราจะรอฟังมันก่อนนะถึงมันจะด่า
ไม่ใช่ไปกด
ว่า
แล้วเราจะรอฟังมันก่อน <laughs> นี่แบ็คนี่แบ็ค โพเอ้ยหลังพี่
ส่งตัวมาเป็นแฟนกับ
เอาระเบิดเอาระเบิดช่วยหนูด้วย
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันย่อ
ไอ้เย้ย
มันรู้จักอะแต่กูให้กูทำไงไอ้สัตว์
อะไรไม่โดนเลยเกมไม่ดีเลยเป้าแม่งไม่ล็อกเลยอะไร
เกมไม่ดีเลย
เย่ แบ็คเชย
เกมด
เฮ้ยมึงีเท่มากเลยเหรอวะ
มึงอย่าเถียงกูดิเกมดี
อะไร
M500แม่งไม่ช่ำเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ลืมตั้งค่า
กำไงปืนมันดีแต่คนมันเล่นกำ
เงียบปากครับ
แน
อ้าว่
โล
เรียบร้อย
คนเล่นกำกำมันเจริญหรอครับอันนี้จริง
เน่า
เงียบครับเงียบครับ
เย้
เออไปเลยล่ะ
บอสหักคอแมวอะไรเกมชอบ
อะไร
เหี้ยอะไรนะ
ไอ้ฝั่งนู้นพี่มันอ่านชื่อฝั่งนู้น
ไม่รู้
อ๋อ
กูชอบผักคอแมวบอสผักคอแมวแคนชอบแมวเฮียเลยเนี่ยตี้ชอบแมววะเนี่ย
วอตคอม เฮีย ที่นั้นแม่งชอบแมวหักคอแมวอะไรเนี่ยไอสัตว์
เหมือนตาอยากมีแมวแต่ไม่มีใครเอา กูมีเพื่อนในเกมที่เป็นแคนเดียวกับคนเนี่ย
มึงพูดจะชัดดิ
กูเห็นเขาตึง
เหมือนลำโพงมึงตันอะเหมือนแบบไม่มึงโดนอะไรอุดอยู่สักอย่าง
ยากอยู่ กูเห็นประมาณแดง 4-5 ดาว
แดง8 ล้านดาวปะ
ประหลัดขีกหรือเปล่าวะ
เบิด
อย่าเพ้อครับโล
เรื่องอะไรครับลุง
เฮ้ยเอาวะลุงวะ
โอ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โดนแน่วะไอ้ระเบิดอ่ะ
เฮ้ย
แม่นเนาะลงมามันดิพี่มันอยู่ตรงผมเนี่ย
ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
โอ้ยเหี้ยมัน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งน้อง
แอคใส่
ใจเย็นไหม
ดาวแล้วมันดาวแล้วมันดาวหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตัวท้ายเนี่ยตรงเนี้ยมันยืนแอคอยู่เนี่ย
เดี๋ยว อะไรกูตายครบ3 รอบแล้วนี่เหี้ย
พี่รออยู่ พี่รออยู่ เอ้ามันไม่อยู่ตรงนั้นเหรอนึกว่าโอ้สวย
โคตรเก่งเลย ดูดิ ดูดิ
เฮ้ยอะไรเล่า
ตาย 3รอบแล้วนะไม่ได้คิวเลย
อะไรของมึงเล่า
อะไร
เฮีย
ทำไม
เป็นอะไรเล่าเฮีย
ต้องวิ่ง
อะไรของมันวะ
ก็ชนะอยู่เนี่ยกูไม่ได้แพ้สักหน่อยใจเย็นดิ
วิ่งอย่างกันเต่า
อะไรวะ
อันนี้
ใจเย็นไหมไหมไหม
ใจเย็นเด้อพวก
ว่า
ใจเย็น2-1 2-1 มึงอย่าร้อนเพื่อนใจเย็น
วิ่งกระเด้าบอกอยากกระเด้าหลบแย่
ใจเย็น
เจ้าลงป่วย ไอ้เป็นไรอะ
เลยสัก
เฮ้ย
เนี่ยป่ะครับโล
ใจเย็นไหมไหม
จะด่ากันทำไมเนี่ย
สาวมีแฟนนะครับสาว
หัวก็ไม่ตายมันมีแต่โดนลัดใครก็ damage 803คิวเก่งเออ
เย็นหาว่ากูล้าน
เขาจะลัดกู
โอ้ยเหี้ยกูไม่ยิงครบช่วยมึงนะทั้งนั้น
ก็วิ่งไปตาย
ไม่
ไอ้สัตว์
เลย
เมื่อกี้พี่ร้านผมเว้ยพี่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับมันเลยเว้ย
ไปเต็มเลยจานข้างหน้ามึงมี
เย็นหาว่ากูล้านเพื่อนอีกไอ้สัตว์เขาดีอะอะไรครับเนี่ย
เดินตายเลยครับ
เออแล้วไม่เป็นร้อยอะครับไม่เป็นร้อยอะเฮ้ยสามคิวงงงนะ
แล้วมีเป็นร้อยเขาถามคิว อะไรของมันวะ
อะไรวะเกมชนะก็
นี่กูยิงโชว์มึงด้วย
วิ่งอ้อมแมปและไอ้เหี้ยล่าสุดไอ้สัสหาคนไม่เจอไอ้เหี้ย
กูจะเอาคิวให้โชว์มึงด้วยเนี่ย
ก็พี่ดาวใช่ไหมพี่โอ๊ค
ข้างบนโดดลงมาแล้วแบ็คเอ้ยข้างบนโดนพี่ละดาวดาวดาวข้างบนดาวนี่กูรัดตัวเองทำไมกูรัดตัวเองอ่ะไอสัตว์
เฮ้ยมันโดดลงมา
แบ็คมันมาแล้ว
อะไรมึงเล่นคนเดียวไหมพี่โอ๊คไอ้เหี้ย
ตรงไหนพี่
แบ็คอยู่กับพี่อยู่พี่นี่มันอยู่ไอ
อะไรมันคิว
ดูของเลย
คอนเทนเนอร์ข้างล่างพี่
ในขณะที่มันไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้วอลูกเดียว
ไปขวาแล้วไปขวาแล้วไปขวาแล้วหน้าโกดังหน้าโกดัง
คิว
มันหลบมาแล้วมันหลบมาแล้วโอ้โหไม่น่ารอดว่ะกระโดดใส่ดิเพื่อนกระโดดใส่ดิ
โอ้ยคิว โหกล่องนี้
เออ
ว่าตาย
แตก สวยไม่เป็นไร
อะไรก็ดึงเชิงเป็นครับไม่ได้วิ่งโง่ๆครับไอ้หนุ่มคนนี้มันดึงเชิงเก่งด้วยบอกแค่
ชนะครับ
อยากเจอทีมอื่นว่ะ
นั้นแหละ
สมองเฮ้ย
รู้สึกเบื่อเบื่อ
ชนะไม่ชนะแม่งก็
ลิงโง่ๆให้เธอบอกรัก
ชนะก็บอกตัวเองตึงพอแพ้พออะไรพอตัวเองตายแล้วเพื่อนเหลือก็บอกว่าเพื่อนลาดอะไรโอ้
เฮ้ย แต่ไม่มีใครบอกเราไฟตามมันเกิน
พี่จำไอ้เฮียนั่นได้ไหมที่เล่น AW ยิงหัว
เออไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
โคตรเวอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ลบ
สัสไอ้ที่นี่คอมอยู่แล้วแหละที่ไอ้ดีบิวจะยิงหัวคมกันนะ
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนสิ
โน่นอ่ะ
แม่งเป็นอีสกอยหรือเปล่าจอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
แม่งยิงคมยังวะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นเออ
ไม่ได้ด่าเพื่อนนะไม่ได้ด่าเพื่อนนะไม่ได้
ด่า
จะไปด่าเขาทำไมเนี่ย
ด่าไอ้เหี้ยที่มันยิงเล่น AW น่ะ
มันเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ถึงหมายถึงว่าไอ้ตอนนั้นจำไอ้
ด่ากู
ไม่ทีม
เหี้ยนั่นไม่ได้หรอไอ้ลุง
นั้นบอกว่าไม่ได้ด่าเพื่อนนั้นบอกว่าด่าทีมนู้น
ลุงไหนตัวผู้ชายไหม
มาไงเหมือนแบบเอ้ยไอ้ไก่ไอ้เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ด่านะไม่ได้ด่าอะไรเงี้ยมั้ง
ไม่ใช่ไงก็คือผู้ชาย
เดี๋ยวจะเปิด
ไม่ระเบิดมา
พี่ระวัง
แล้วข้างหลังเราเลยข้างหลังเราเลย
เฮ้ย W เหี้ยกูเอามาทำไมเนี่ย
พี่มีโอ้ยพี่วิ่งแล้วพี่วิ่งโอ้ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยพี่เอ้ย
อุ้ย
พี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เจอ
สองตัวพี่สองตัวสองตัวสองตัว
ถ้าสาว
โอ้ยโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
ไรอ่ะ
พอใจแล้วกูได้เห็นกางเกงในกูโอเคแล้วแหละ
พระเอกมาแล้วสาว ที่รักระวัง
โอ้
อุ้ย
ที่รักเครียด
มันบอกเราสาวๆอ่ะ
ระเบิดเวอร์ไปหรือเปล่ามัน
เป็นแต่แซ่บเถอะวะ
เฮ้ยมันอยู่ทางขวาน้อง
เฮียไม่หื่นจริงไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย เอาให้ได้เพื่อนมึงเหลือตัวเดียว
กั้นแม่งเลยไอ้เหี้ยเด็ก กระจอกทำทรงให้หัวใจด้วย
I did it somebody that here around I'm on the
โอ้เพลงก่อนชนะใช่ไหมน่ะ
เบื่อพวกทำทรงให้หัวใจ
<laughs> สบายแล้วกูมึงไม่ต้องไปเจอกูอีก
สาวก็ไม่
ตึง
ตีเฮียเมื่อกี้
ลง
<laughs>